สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟัง และการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวน้อยคนเก่งจากมหาสารคาม น้องกีตาร์นิภาพรให้กับ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้น้องกีตาร์มีโพสต์แจ้งเพื่อทราบเกี่ยวกับช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับน้องนะครับ มีข้อความดังนี้ ขออนุญาตแจ้งข่าวแฟนคลับบ้านฮักกีตาร์ทุกท่านนะคะ ทางช่องทาง YouTube จริงของกีตาร์เดิมชื่อกีตาร์นิภาพร Official ขอเปลี่ยนเป็นชื่อกีตาร์นิภาพรนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 3.64 หมื่นค่ะ ช่องนี้ต่อไปจะเอาไปลงคลิปต่างๆของกีตาร์เองค่ะ แล้วจะมีช่องใหม่ที่เป็นของทางแกรมมี่ มีไว้สำหรับลงพวกเพลงต่างๆของแกรมมี่ ซึ่งจะใช้ในชื่อกีตาร์นิภาพร Official และเพจ Facebook กีตาร์นิภาพรแกรมมี่โกลด์เป็นช่องใหม่ทั้งสอง เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ก็รับทราบข้อมูลตามนี้นะครับสำหรับคิวงานในวันที่ 20 น้องกีตาร์มีโพสต์คอนเฟิร์มอีกครั้งในวันนี้นะครับ เวลา 13:05 น.มีข้อความดังนี้ พรุ่งนี้ 20 พฤศจิกายน เจอกันงานขึ้นบ้านใหม่ วันเกิดตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเด้อค่ะ พี่น้องแฮชแท็กลมสาที่ถ้ำผาแด่น ย่านอดกอดอ้ายบ่ได้ กีตาร์นิภาพร แกรมมี่โกลด์ GMM แกรมมี่ FC แฟนคลับก็ไปส่งกำลังใจให้กับสาวเสียงดีกีตาร์นิภาพรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องกีตาร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ